ครับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุกุสุคนเด้อมาอยู่กับช่องน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ chanel นะคะ ทุกคนค่ะก็ให้ช่วยกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนฝากดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ จะได้มีค่าขนมในทุกๆคลิปนะคะ ทุกคน น้องพัดลมให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็น้องการ์ตูนนะคะ ก็ไปเห็น โอ้โหวัยรุ่นนะคะหนุ่มลาวคนหนึ่งไม่พอใจนะคะ คนลาวนะคะ พูดไทยขายของนะคะ ไล่ให้ไปขายอยู่ไทยนะคะ คือได้ไปขายอยู่ไทยถ้าจะพูดไทยขนาดนี้นะคะ ความหมายเขาหนุ่มลาวเป็นแบบนี้นะคะ อืม ขายของในประเทศลาวก็พูดไทยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นคุณไปขายที่ไทยเลยนะคะ หนุ่มลาวถึงกับไม่พอใจเลยทีเดียวทุกคน คือมันโลกมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะ แต่ อยู่ดีๆก็ ไม่พอใจขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากให้พูดไทยขายของนะคะ อยากให้พูดลาวมากกว่านะคะ เฮ้ยถ้าแบบว่า คนไทยนะคะ มาซื้อของหรือว่ามาเที่ยวประเทศลาวนะคะถ้าคนไทยแท้ๆเขาฟังอาจจะไม่เข้าใจนะคะ น้องการ์ตูนว่านะ แต่ถ้าเขาพูดไทยน้องการ์ตูนว่าดีแล้วสมควรแล้วนะคะ โลกมันพัฒนาไปไกลแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องการ์ตูนจะให้ ดูคลิปหนุ่มลาวไม่พอใจนะคะ ที่แม่ค้าแล้วก็จะพูดไทยเนาะ นี่นะ
แม่ค้าบางคน พ่อค้าแม่ค้าลาวอะนะคันจะเว้าภาษาไทยปานนั้นที่ก็ไปอยู่ไทยซะไปขายอยู่ไทยซะบ่ต้องขายอยู่ลาวนี่นะสิบอกให้แจ้งเด้อ เวลาขายเครื่องขายของอะนะแม่ค้าบางคนพ่อค้าบางคนนี่เว้าภาษาไทยบ่เก่งเว้าภาษาไทยบ่เป็นแต่แค่พยายามเห็นเว้านะคะนะจ๊ะอยู่หั่นอยู่นี่อยู่นั่นอยู่
อืม
บ่แม่นขายเครื่องขายของให้คนไทยนี่ขายเครื่องขายของให้คนลาวนี่เว้าภาษาลาวก็ได้บ่จำเป็นต้องเว้าภาษาไทยที่พวกเจ้าเว้าแบบนั้นเด้อเวลาขายเครื่องขายของก็เว้าก็ ฮะ เว้าเป็นภาษาไทย เว้าเงินก็ว่าเป็นเงินบาท ถามราคาก็ inbox เด้อสิตลอดโอ้สั่งสุดลูกแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าสวนนะ เออค่อยขายเครื่องขายของนี่ ได้บ้านได้รถว่าซั่น ได้บ้านพอบางทีได้ทั้งบ้านวะถามดี ภาษาลาวเนี่ยคันเป็นบ้านมันมีหลายๆเฮือนหลายๆหลังนะเขาเอิ้นว่าเป็นบ้านแต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าบางคนนี่เฮือนหลังเดียวเอิ้นเป็นบ้านเลยอันนั้นเป็นภาษาพ่อภาษาพ่อภาษาแม่ทั้งนั้นพุ่น
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมทุกคนการแม่ค้าจะพูดไทย พี่อย่างพี่เขาบอกว่า เออพูดไทยไม่เป็นก็หมายถึงว่าเออถ้าอาจจะ พูดแบบว่าให้เต็มปากเต็มคำก็คือ ขอโทษนะคะ เอฟ ซี ก็คือแบบว่าหลัดจะดีดหรือเปล่านะคะพยายามจะพูดไทยนะคะพูดไทยไม่ค่อยเก่งแต่ก็พูดไทยนะคะเขาก็เลยแบบว่าไม่พอใจหรือเปล่านะคะแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคนลาวนะคะเดี๋ยวนี้นะคะโลกมันพัฒนาไปไกลเนาะถ้าคน แบบว่า รู้ภาษาเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าคนมีความรู้นะคะอืมจะให้ไปพูดลาว เอาพักบ่จ้าเออเอาพักบ่เออ ถ้าพูดลาวมันก็ไม่เพราะนะคะ จริงๆลาวจะไม่มีคำลงท้ายว่าค่ะขา นะคะไทยจะ โอ้ไม่ใช่คนลาวอ่ะจะไม่มีคำว่าลงท้ายค่ะแล้วก็คะนะคะไม่มีค่ะ คำลงท้ายแบบนี้เนาะก็คือคนลาวจะพูดกันแบบว่า เอาพักบ่พักบ่กำละยี่กำละเศร้าเลิกกำละเศร้าจังสีนะ จะเอาว่ากำละเศร้าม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 าจังสี ถ้าคนไทยแท้ๆเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจนะคะ คนอีสานอะฟังเข้าใจแน่นอนน้องการ์ตูนว่านะคะแต่ว่าคนไทยแท้ๆนะคะที่น้องการ์ตูนที่เลยไปทำงานกับแม่บ้านคนไทยแท้ๆเนาะค่อนข้างที่จะฟังไม่เข้าใจค่ะ นะคะ ขนาดน้องการ์ตูนนะคะพูดว่าเจ้านายเอาจอกบอเอาบวงบอเขาบ่เข้าใจนะคะนะคะแล้วน้องการ์ตูนจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะความคิดแต่คนไทยนะคะ คอมเมนต์ก็ประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหนุ่มลาวไม่พอใจนะคะว่าคนลาวทำไมต้องพูดไทยเดี๋ยวน้องการ์ตูนนะคะก็จะอ่านคอมเมนต์นะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ บางคนก็คิดเห็น แตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวนะคะทุกคนทำไมมันแสงนะคะเออไม่ชัดเนาะ ก็ นี่นะคะคนไทยเข้าคอมเมนต์นะคะพูดไปเถอะครับคนไทยไม่ว่าอะไรรักกันไว้ดีค่ะดีกว่านะคะอืม ว่าวจีนได้บ่นะคะอืมนะคะคอมเมนต์ต่อมานะคะ บ่อยากมาเที่ยวฟังไทยแนตีเท้า เท้าหรือวาวน่าจะบ่าวนะอืม ว่าจะไปเที่ยวลาว ว่าจะไปเที่ยวไม่เอาล่ะนะคะคือไม่เอาแล้วนะคะอืม โลกหมุนไปถึงไหนแล้วเด้อบ่าวเบ้าด้าวโหเบ้าได้ภาษาคือคนมีความหูบ่าว เจ้าคือจุดจุดแท้อ่าก็ประมาณนี้นะคะ ต้องพัฒนาคนก่อนครับโลกหมุนทุกวันครับ ความเจริญจริงจะเกิดขึ้นอืมนะคะคอมเมนต์ต่อมานะคะแม่นยังอีกนะคะ เจ้าคนนี้ อย่างมาแปลกอีกละนะคะ เบ้าเล่าได้หลายภาษา ตัวอีกยาวอ้ายเอ้ยว่าสัน เบ้าเบียดว่าคอยจะถูกใจ แสลงมาแล้วนะคะ คือ บางคนก็ว่าเบ้าเบียดเบ้าจีนเนาะคือสิถูกใจนะคะ เก็บภาษาไล่และความพัฒนาไปพร้อมกันความเจริญจะอยู่ไม่ไกลเลยเท้าว่าสัน มาเที่ยวไทยนะครับ ผลประดิษฐ์ตอน อะไรผมต้อมต้อนรับ อย่างดีมากๆดีแล้วดีแล้วครับ เราคนเหมือนกันไม่ว่าไทยลาวรักกันไว้ครับ เดี๋ยวก็ออกมาขอโทษนะคะอืม ก็เยอะอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนไปอ่านดูก็แล้วกันใน TikTok นะคะมันก็เป็น ที่ฮือฮาเลยทีเดียวเนาะว่าคนลาวทำไมไม่พอใจว่าคนลาวต้องมาพูดไทยด้วยก็ไม่รู้นะคะเออ ทำไมต้องมาพูดแบบว่า คนลาวทำไมไม่พูดลาวเขาอาจจะคิดแบบนี้นะน้องการ์ตูนว่านะคะ คือ ตื่นนะคะคือมันโลกมันพัฒนาไปเรียบร้อยนะคะ นี่ประเด็นคือ ทำไมก็ไม่รู้น้องการ์ตูนไม่เข้าใจว่าทำไมคนลาวอ่ะเวลาออกมาพูดไทยนะคะเวลาขายของไลฟ์สดใน TikTok พูดไทยนะคะ น้องการ์ตูนก็เคยโดนนะคะเฮ้ยบางคนก็ว่า เป็นคนลาวเว้าลาวก็ได้เด้ ทำไมต้องพูดไทยอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือจะบอกอย่างนี้นะคะการพูดไทยก็คือเราฝึกไว้นะคะ เออไปพูดกับคนไทยเขาว่าเฮ้ยทำไมพูดไทยชัดจังเลยนะคะนี่แหละเราก็ความภูมิใจของเราใช่ไหมที่เราเรียนรู้ภาษาแต่ละภาษาแต่ละภาคนะคะภาษามันจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน ไม่มีใครอยากลืมถิ่นหรือลืมตัวนะคะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเรียนรู้เนาะ แต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆทำไมหนุ่มลาวต้องไม่พอใจขนาดนั้นนะคะ แล้วตัวเองอย่าพูดไทยนะคะถ้าไม่ให้คนอื่นพูดไทยนะห้ามเขาไม่ได้ค่ะมันเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ อืม การตลาดมัน มันยิ่งแบบว่า ขายของมันยิ่งแบบว่าพูดให้หลายภาษายิ่งดีนะคะเพื่อนต่างเพื่อต่างชาติมาเที่ยวประเทศบ้านเรานะคะขายของอาจจะพูดภาษาเขาได้นะคะน้องการ์ตูนว่ายิ่งดียิ่งชื่นชมคนที่พูด หลายภาษามากๆเลยนะคะอืม จะไปพูดภาษาลาวเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ทุกคนมันต้องพูดหลายภาษาถูกแล้วทุกคนนะคะ อืม ต้องหัดไว้ค่ะ นั้นเขาจะเรียนไปทำไม เรียนให้พูดหลายภาษานะคะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หรือว่าภาษาเบียด ภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วทำไมเขาต้องไปเรียนนะคะ อืมนะคะ นี่แหละ คนเรามีความรู้เขาเรียกว่ามีความรู้พูดหลายภาษานะคะ ไม่ใช่ว่าดื่มกำพืชตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าคนมีความรู้ค่ะนะคะ โอเคนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้น้องการ์ตูนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามารับชมรับฟังน้องการ์ตูนพูดในวันนี้นะคะ ก็ถ้าน้องการ์ตูนพูดผิดประการใดหรือพูดไม่เพราะต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย